สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน ใหม่ Isuzu D-Max X Series สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเท่าทันเทคโนโลยีในโลกยุคดิจิทัลยุคนี้กับรายการ Cyber City ครับ ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาก้าวไกลทำโลกในยุคปัจจุบันนั้นเปลี่ยนไป การใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์นั้น เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้เข้าใจและเท่าทัน ดังนั้น Cyber City จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปอัปเดตในทุกกระแสของโลก ไอ ที ครับ ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นกันด้วย CeBIT สองพันสิบห้า ไปดูกันว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง จากนั้นไปพักผ่อนหลบอากาศร้อนในความหนาวแบบนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ ไปเริ่มต้นช่วงแรกกับเทคโนโลยีของการสื่อสารในงาน Mobile World Congress สองพันสิบห้า กันก่อนเลย ในขณะที่หลายๆคนนะครับได้ติดตามการเปิดตัวของ Samsung Galaxy เอส หก ในงาน Mobile World Congress ที่ผ่านมา แต่ว่าอีกหลายๆคนนั้นก็หันไปจับตาบริษัทที่เคยโดดเด่นในวงการสมาร์ทโฟนอย่าง เอช ที ซี ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับได้ประสบภาวะยอดขายย่ำแย่จนแทบจะหายไปจากเวทีในตลาดโลกเลยทีเดียว เอช ที ซี นั้นเคยเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุคก่อนที่จะมี iPhone และ Android แต่นับจากนั้นเป็นต้นมานะครับ ชื่อเสียงของ เอช ที ซี ก็เริ่มโดนกลบและโดนถล่มโดยงบการตลาดของ Samsung และ Apple ที่มหาศาลแบบเทียบกันไม่ได้ จนทำให้ยอดขายของ เอช ที ซี นั้นตกต่ำลงอย่างเป็นประวัติการณ์ แต่ในงาน Mobile World Congress ครั้งล่าสุดทาง เอช ที ซี นั้นยึดเอาเวทีระดับโลกแห่งนี้นั้นเป็นที่ประกาศแนวทางใหม่ที่ชื่อว่า Utopia in Progress พร้อมที่จะพลิกฟื้นบริษัทด้วยการเป็นมากกว่าแค่บริษัทที่ผลิตโทรศัพท์มือถือเท่านั้น ไฮไลท์ในงานที่แฟนๆ เอช ที ซี รอชมคงหนีไม่พ้น เอช ที ซี One เอ็ม ไนน์ ที่มาในดีไซน์แบบ Two-Tone วัสดุทำจากโลหะ พร้อมด้วยโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่อย่าง Qualcomm Snapdragon แปดร้อยสิบ และกล้องด้านหลังระดับ ยี่สิบ ล้านพิกเซล แต่ที่ดูเหมือนว่าจะได้ออกสื่อมากที่สุดนะครับ กลับเป็นนวัตกรรมด้าน Virtual Reality ที่งานนี้หลายคนนะครับ คอนเฟิร์มว่าทำงานได้ดีไม่แพ้ Oculus Rift และกำลังเตรียมเปิดตัวภายในปีนี้แน่นอนแล้วครับ เอช ที ซี Vive เป็นความร่วมมือระหว่าง เอช ที ซี และ Valve ซึ่งออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์บน พี ซี โดยเฉพาะ นั่นหมายถึงว่า เอช ที ซี นั้นกำลังก้าวข้ามแพลตฟอร์มมือถือไปยังแพลตฟอร์มอื่น โดยอาศัยความร่วมมือกับบริษัทต่างๆ ตามแผนที่ได้ประกาศไว้ในครั้งนี้ ซึ่ง Valve เองนั้นก็ถือว่าเป็นค่ายใหญ่ในวงการเกมบน พี ซี และอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับจะพลิกรูปแบบการเล่นเกมให้สมจริงมากขึ้นหากจะเทียบกันแล้วก็คล้ายกับ Project Morpheus วี อาร์ ของค่าย Sony สำหรับเครื่องเล่นเกม PlayStation โฟร์ ผมกำลังจะบอกว่าการเล่นเกมในปีนี้กำลังจะถูกอัปเกรดเข้าสู่โลกเสมือนจริงในแทบจะทุกแพลตฟอร์มที่เรารู้จักแล้วล่ะครับ นอกจากอุปกรณ์ Virtual Reality ที่ยกระดับการเล่นเกมแล้ว เอช ที ซี นะครับยังได้เปิดตัว เอช ที ซี Grip ที่ร่วมมือกับค่าย Under Armour สามารถวัดค่าทางการเดินการวิ่งและการขี่จักรยาน และการออกกำลังกายในฟิตเนสได้พร้อมด้วยตัวสัญญาณ จี พี เอส ซึ่งจุดเด่นของเจ้า เอช ที ซี Grip นั้นครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการรองรับกีฬาที่หลากหลาย และการทำตลาดร่วมกับแบรนด์ดังอย่าง Under Armour เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่จริงจังในการออกกำลังกายนั่นเอง นี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกของ เอช ที ซี ในการที่จะพลิกฟื้นภาพลักษณ์ของบริษัทในยุคใหม่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายอย่างแน่นอน เพราะการที่จะสร้างชื่อได้ในภาวะที่เรามีอุปกรณ์ fitness sensor อยู่เต็มตลาด ในขณะเดียวกันนะครับ บรรดาอุปกรณ์ วี อาร์ แบบนี้ก็มีแต่แค่ข่าวและยังไม่มีรายไหนนะครับ ที่แจ้งเกิดได้จริงสักราย บินข้ามฟ้าไปต่อกันที่งาน ซีบิท สองพันสิบห้า ไปดูกันว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สักครู่เดียว